สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย Suzuki Burgman หกห้าศูนย์ นะครับ เป็นรถ big scooter แนว touring จากค่าย Suzuki นั่นเองนะครับ ตรงคันนี้ต้องบอกว่า รุ่นนี้ในเมืองไทย ไม่ได้ขายแล้วนะครับ ก็คือใครอยากได้รถรุ่นนี้ต้องมือสองเท่านั้นนะครับ เพราะรถใหม่ไม่มีจำหน่ายแล้ว แต่ว่าเรื่องของอะไรเรื่องของ service ศูนย์ Suzuki Thailand ก็ยังดูแล ให้อยู่นะครับ มี warranty เหลืออยู่ คันนี้ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถ Suzuki Burgman ที่ไมล์น้อยมากๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่ที่ขายๆก็จะเป็นหมื่นเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันว่าคันนี้ไมล์เท่าไหร่นะครับ แต่ให้ดูสภาพภายนอกก่อนแล้วกันนะครับ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อคืนนี้นะครับ ตอนเช้าตื่นมาผมก็เลยมาถ่ายคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวพอดี ผมจะต้องไป ไปนอนโรงพยาบาลสักสองสามสองสามวันนะครับ เนื่องจากไอ้ผลจากโควิดนะครับ ที่ติดเมื่อเดือนที่ห้า อันนี้มันเดือนสิบแล้วเนาะ ผ่านมา ห้าเดือนร่างกาย เปลี่ยนไปเยอะนะครับ เรื่องของโควิดอันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะครับ เป็นแบบเท้าความไม่เป็น ความรู้กับคนที่ยังไม่เคยติดโควิด หรือติดแต่ผมของผมตอนติดโควิดเนี่ยอาการหนักนะ มันก็เลยส่งผลให้กับส่งผลกับร่างกายหลายๆอย่างนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ขอนอกเรื่องมาเยอะ อ่า คันนี้เป็น Suzuki Burgman นะครับ รถคันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีการเก็บสีนะครับ อันนี้พื้นนี่คือมันสกปรกเพราะพื้น ไอ้ตรงพื้นฝุ่นนะครับ นะครับ ให้ดูรถก่อนนะครับ รถไม่มีล้มแปะนะครับ สีเดิมทั้งคัน ไม่มีล้มแปะ นะครับ นี่สวยหมดเลยนี่ นะครับ ไม่มีริ้วรอย เดี๋ยวล้างออกมาเคลือบสีด้านใหม่แน่นอนคันนี้ผมการันตีเลยนะครับ อ่าจะมีตรงนี้นิดนึงปลายปลายท่อน่าจะถอยไปเฉียวกับอะไร เพราะปลายท่อรุ่นนี้มันมันยาวจากตัวรถนะ มันอาจจะโดนเฉียวได้ง่าย แต่โดยรวมแล้วคือต้องบอกว่ารถสวยนะครับ รถสวย แล้วก็ สังเกต <coughs> ไอตัว Burgman หกห้าศูนย์เนี่ย รถวิ่งเยอะวิ่งน้อยเนี่ย ท่อเดิมนะครับ สังเกตได้เลยว่า ตรงนี้มันจะ มันจะ มันจะ มันจะเป็นสนิมละ มันจะเริ่มแบบ ยังไงอะจะบอกว่ามัน มันจะไม่ใหม่แบบนี้นะครับ อันนี้สังเกตได้นะครับ คอท่อเนี่ย ยันคอเลยนะ ยังดำเมี่ยมอยู่เลยนะครับ มาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า สองพันหกร้อยสิบหก กิโล อันนี้ต้องบอกว่าเป็น Burgman หกห้าศูนย์ ตั้งแต่ผมขายมือสองมาและเลขไมล์น้อยที่สุดนะครับ ต้องบอกแบบนี้ สองพัน กิโลเนี่ยมันเทียบเท่ากับจะเหมือนรถใหม่นะ นะครับ เครื่องยนต์สตาร์ททีเดียวติดนิ่งเงียบนะครับ โอ้ย เครื่องมันเย็นอยู่ นะครับ กระจกมองข้างแน่นอนนะครับพับไฟฟ้าทำงานได้ smooth อยู่แล้ว แล้วก็ตัวชิวหน้าก็เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกัน คันนี้ต้องบอกว่า warranty ศูนย์น่าจะยังเหลืออยู่นะครับ เพราะว่ารถเนี่ยลูกค้าออกมา ปี หกสอง นี่ หกสาม หกสี่ สอง ปี ถ้าเทียบปีก็คือเท่ากับปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับ คันนี้ก็ถือเป็นโฉมสุดท้ายแล้วของ สองพันสิบเก้า นี่เป็นตัวสุดท้ายแล้วที่ตัว Burgman จะยุติการผลิตไอ้ยุติการขายในไทยนะครับ ต้องบอกแบบนี้ เกะทุกอย่างนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ รถสวย กุญแจมีสองดอกนะครับ มีกุญแจสำรองอีกหนึ่งตัวอยู่ใต้เบาะนะครับ ระบบแตะ ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ ของเหลวลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนไปตอนดูดูจากใน book เนี่ยพันกว่าโลนะครับ ตอนนี้เลขไมล์สองพันกว่าก็อีกยาวนะครับ อีกนานกว่าจะถึงจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ ไฟใสๆเลย คันนี้เหมือนรถใหม่เลยนะ คันนี้สภาพดีมากจริงๆนะครับ กิฟทุกอย่างเลยเนี่ย เนียนๆนะครับ เบาะสวยไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ เดี๋ยวให้ดูใต้เบาะกันนะครับ นี่ เครื่องมืออยู่ครบนะครับ นี่ขนาดรถยังไม่ได้ล้างนะ รถยังไม่ได้คลีนนะ ยังใหม่ขนาดนี้ นะครับ มาดูเรื่องของ book service กัน สิบเอ็ดหกสาม นะครับ อันนี้คือ book service นะครับ เรื่องของการันตี คันนี้รถ ลูกค้าออกเมื่อ อ่าวันที่หก เดือนแปด หกสอง นั่นเองนะครับ หกสอง แล้วก็ service ไปตอน วันที่สิบ เดือนสิบเอ็ด หกสาม นะครับ ปีหนึ่งขี่แค่ หนึ่งพันสองร้อย โล <laughs> ตอนเข้า service นะ หนึ่งพันสองร้อย โลนะครับ ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรไปตาม service นะครับ อันนี้เป็น เป็นใบเสร็จของศูนย์นะครับ ที่วันที่วันที่เดียวกันนะครับ แล้วก็ อืมรถ แล้วก็แล้วก็แล้วก็อันนี้อ่ะคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็กุญแจสำรองครบนะครับ ภาษีเต็มไม่ขาดนะครับ พรบมีเรียบร้อย นะครับ ก็คือเหมือนคุณซื้อรถใหม่แล้วกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าคุณประหยัดเงินไปได้ก็ แสนหนึ่งแสนหนึ่งเยอะนะสำหรับรถ สองพัน โลนะครับ ต้องบอกว่าแสนหนึ่งเยอะ มามาเปิดการขายกันเดียวคันนี้ขายราคาไม่แพงนะครับ ปกติเบิร์กแมนหกห้าศูนย์เนี่ยผมจะขายที่ สองแสนห้าถึง สองแสน ปลาย นะครับ รถสวยๆเนี่ย ก็ สองแสน ปลาย สองแสนเก้าเก้า อะไรเงี้ย คันนี้จัดไปแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทถูกมากนะครับสำหรับรถที่วิ่งน้อยสีเดิมทั้งคันแบบนี้ นะครับ ข้างหน้ามี เจิมวัดไหนให้ก็ไม่รู้ เจิมมาเรียบร้อยแล้ว เหม็นบุหรี่จังใครดูดบุหรี่วะ อืม อ่าเจอมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ชอบก็ลบออกได้นะครับ แต่ว่าอย่างนี้ก็ดูขลังดี <laughs> โอเค ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ผมเลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับ แล้วก็ ตัว Burgman หกห้าศูนย์ เนี่ย ในร้านตอนนี้มีทั้งหมด ห้า คันนะครับ อันนี้มี หนึ่ง คัน แล้วก็สีขาว หนึ่ง คัน สีขาวนี่ชุดไฟอลังการมากนะครับ แล้วก็คันนี้ติดจองจัดไฟแนนซ์อยู่นะครับ ติดจองไปเมื่อวานนี้เอง แล้วก็มี Burgman หกห้าศูนย์ อีกคันหนึ่งสีดำ คันนั้นปี หนึ่งเจ็ด นะครับ ราคาไม่แพง สองแสน สองแสนสี่เก้า ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า แล้วก็มาถึงคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ก็เป็น Burgman หกห้าศูนย์ ปี สิบเก้า นะครับ สีเดิมทั้งคันเหมือนกัน แต่คันนี้มีเรื่องของใส่ชุดไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีตัว ยึดบาร์ มีโทรศัพท์ มีอะไร แล้วก็มี rack ท้ายนะครับสำหรับยึดกล่องหลัง และแน่นอนนะครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกคันหนึ่ง ไหนๆผมไลท์รวมกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวต้องไปนอนโรงพยาบาลหลายวัน อ่า หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กิโลนะครับ คันนั้น สองพันหกร้อย คันนี้ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับ ท่อแต่งเรียววินนะครับ เป็นท่อฟูทั้งเส้นนะครับ อันนี้ท่อแท้ตรงรุ่นนะ คันนี้ต้องบอกว่า คุ้มเหมือนกันนะครับ คุ้มเหมือนกัน ป้ายทะเบียนอยู่ใต้เบาะ เดี๋ยวก่อนนะครับ รู้สึกว่าคันนี้ก็ book service อะไรเต็มเหมือนกัน ผมขออนุญาต อ่ะ กุญแจสำรอง มันจะไหลไหมเนี่ย อ่า ทะเบียนนะครับ ทะเบียนเลข นะ ห้าเก้าศูนย์เจ็ด นะครับนะ ขออนุญาต ไป มีมือเดียวก็ ลำบากนิดนึงนะครับ โอเค คันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็มีแค่นี้ อืม โอเค อืม เออ มีไฟหน้า แอล อี ดี ด้วย คันนี้จำได้ ส่วนสวิตช์ไฟสปอตไลท์นี่ นะครับ สว่างสว่าง ไฟตัวนี้สว่างมากตัว แอล อี ดี ตัวนี้ แล้วก็มันพุ่งเป็นเส้นนะครับ มันไม่ ฟุ้งนะครับ ถือว่ามันไม่ไปยางตาชาวบ้านแล้วกันไฟชุดนี้ แล้วก็ไฟหน้าก็เป็นตัว แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ก็คันนี้ก็ถือว่าจัดเต็ม เสียงเครื่องเดี๋ยวไว้ผมถ่ายคลิปใหม่ให้ดีกว่านะสำหรับคันนี้นะครับ โอเคไอ้คันนี้แต่น่าจะแต่แต่ง โอ้เนี่ยแต่ แต่แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นของเฮลล่านั่นเองนะครับใครชอบเสียงแต่แบบนี้มาติดที่ร้านได้นะ พันสามร้อย บาทรวมรีเลย์รวมค่าแรงรวมติดตั้งรวมสายไฟทุกอย่างแล้วนะครับ พันสามร้อย บาท แล้วก็จะมี Burgman อีกคันหนึ่งนะครับก็ มีคันนี้อีกคันหนึ่งยังไม่เข้ามานะครับ ก็ ถ้าสนใจยังไงก็ มาดูรถมาลองขับได้ที่ร้านนะครับผมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผมสวัสดีครับ